วันนี้ผมจะมาสรุป New Update ของเกม Dead Rails ในวันที่ 28 มีนาคม ในอัปเดตนี้ก็มีของใหม่ๆเยอะอยู่นะ อัปเดตต่อไปเขาขอ 1.5 ล้านไลค์ ตอนนี้ก็ปาไป 1 ล้านกว่าแล้ว เรา patch ใหม่อยู่นะฮอฟผมนี่ก็รีบเกิน มาเริ่มที่สถานที่ใหม่กันก่อน Town of Starling เป็นเหมืองที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งมีเหมืองขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังของหมู่บ้าน ซึ่งในหมู่บ้านนี้นั้นจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในตัวโบสถ์นั้นเราจะได้พบกับ Jade Tablet ซึ่งเจ้าตัว Jade Tablet เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน key item สำคัญที่จะใช้ในเหมือง และเหมืองที่ว่านั้นก็อยู่หลังโบสถ์ที่ว่านี่เอง หากจะเข้าไปในเหมืองนั้นต้องใช้ระเบิดไม้เพื่อเข้าไป เมื่อคุณเข้าไปในเหมืองเนี่ยคุณจะเจอซอมบี้กับ skeleton ซึ่งเป็น monster ประเภทใหม่ ถ้าถามว่า 2 ตัวนี้นั้นมีความพิเศษอะไรบ้างไหมเดี๋ยวเราเอาไว้คุยกันที่หลังนะ ในเหมืองนี้มันจะมีห้องลับ ถ้าเราจะเปิดห้องลับนั้นเราต้องใช้ Jade Tablet ซึ่งห้องลับต้องใช้ Jade Tablet 4 ชิ้น อยู่กับตัวเราจากในโบสถ์1ชิ้น ส่วนอีก 3 ชิ้นนั้นอยู่ในเหมือง ในตัวเหมืองและในห้องลับนั้นมันก็จะมีไอเทมใหม่อยู่อย่าง Jade Sword ที่มีความสามารถในการกำจัด monster และจะมีโอกาส 50%ในการปลุก monster ที่ตุยมาช่วยสู้ได้ มันเป็นการเปิดโอกาสให้คุณเป็นซองจินอูไปเหลาคางให้แหลมซะ แต่ถ้าคุณไม่อยากเบียร์เป็นซองจินอูแล้วเอาดาบนี้ไปขายใน trading post เนี่ยจะได้ในราคา 250 อีกหนึ่งไอเทมที่หาได้ในเหมืองนั่นคือหน้ากาก ก็สามารถปลุก monster ที่ตุยมาสู้ได้แต่ได้แค่ตัวเดียวนะ ซึ่งหากเอาไปขายเนี่ยก็จะได้ในราคา 250 เช่นเดียวกับไอ้ดาบตะกี้เนี่ย ของใหม่ๆที่อยู่นอกฟาร์มมันก็พอมีบ้าง อย่างเกวียนม้า ซึ่งมีโอกาสเจอได้ในฟาร์ม ซึ่งตัวเกวียนม้าเนี่ยสามารถตึงของไว้ได้ เราสามารถแบกของไปไหนมาไหนได้ เช่นเอาปืนกลมาตึงไว้กับเกวียนม้า พร้อมตึงกระสุนอีก100นัดกลายเป็นปืนกลเคลื่อนที่ ต่อไปก็คือแร่เงินแร่ทองที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นตามข้างทาง ซึ่งต้องใช้ miner ถึงจะขุดมันได้ คุณจะสามารถเอาแร่เงินแร่ทองที่คุณขุดมาได้นั้นไปขายที่ trading post แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้มีแค่แร่เงินแร่ทองเท่านั้น มันก็ยังมีถ่านด้วย มาในสิ่งที่เราติดค้างไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือ monster ใหม่ๆ โดยเริ่มที่เจ้าโครงกระดูกมันก็คือ skeleton ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนซอมบี้ทั่วไป ซอมบี้ miner มีโอกาสพบที่เหมืองและในหมู่บ้าน โดยมันจะถือไดนาไมต์มาระเบิดใส่คุณทำให้การใช้เทคนิคดักตีซอมบี้ในรถไฟนั้นต้องระวังมากขึ้น ก็เพราะถ้ามันเดินมาระเบิดที่หัวขบวนได้ก็ตายกันทั้งก๊งนะฮะ ซอมบี้ miner มันยังมีข้อดีอยู่ก็คือ ด้วยความที่มันใส่หมวก miner อยู่ เราสามารถเอามาเป็นไฟสองทางได้ ซอมบี้เกราะเหล็กซึ่งเป็นซอมบี้ที่อึดกว่าปกติมาก แต่ในระยะการมองเห็นและความเร็วจะเดินเท่ากับซอมบี้ทั่วไป ซอมบี้ถือปืนก็ตรงตามตัวนะ ก็เพราะว่าซอมบี้นั้นมันถือปืนแล้วมันก็ยิงได้ นั่นแหละ หากเข้าไปในหมู่บ้านโดยที่ไม่มีอาวุธเนี่ยก็ระวังตัวหน่อยละกัน แล้วในอัปเดตนี้นั้นยังมาพร้อมกับความยากใหม่นั่นก็คือ Nightmare Mode ในบทนี้นั้นเลือดเราจะไม่ regen ศัตรูตีแรงขึ้นศัตรูเลือดเยอะขึ้น ของให้ loot น้อยลง แต่ตอนจบนั้นจะได้เงินมากขึ้น แถมยังมาพร้อมกับ challenge ใหม่ๆ Recommendations กิน Snack Oil 10 ขวดภายใน 10 วิเปลืองตังค์ไหมเนี่ย Gunslinger มีปืน 20 กระบอกในช่องเก็บของทำไมวะ Tycoon มีเงิน 1,000 ในเกม ซึ่งเอาเงิน1,000เนี่ยไปซื้อยา 10 ขวดกับไอ้ปืน 20 กระบอกในเกม ในระบบคลาสนั้นก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการปรับสมดุลนิดหน่อย จาก Iron Chat นั้นตอนแรก speed อะมันลดแค่ 20%มาคราวนี้ลดแค่ 10%เท่านั้น และ Conductor นั้นจะไม่โดน debuff ลดเลือด 50%อีกต่อไป สุดท้ายนี้ Quality of Life เราสามารถหมุนไอเทมไปมาได้เพื่อดู detail สิ่งนั้นๆ เราสามารถใช้ซากศพเพื่อ tame หมาป่าเอามาช่วยสู้ได้ ทุกๆบ้านในหมู่บ้านนั้นก็จะมีตะเกียงในแต่ละหลัง ซึ่งเราไปขโมยมาใช้ไม่ได้นะ เพิ่ม UI ชุดเกราะเพื่อแสดงว่าเราใส่ชุดเกราะอะไรไว้บ้าง หมดปัญหาในการซื้อเกราะมาซ้ำแบบซื้อเกราะมาเอ้ยทำไมใส่ไม่ได้วะอ๋อใส่ไว้แล้ว รวมถึง UI ที่สามารถ drop กระสุนได้ โดยหากเราตุยขึ้นมาเนี่ยกระสุนก็จะไม่หายไป แต่มันจะ drop ข้างๆตัวแทน และมีการแก้บั๊กใหม่ 2 อันนั่นก็คือบั๊กม้าบินทำยังไงวะ คุณไม่สามารถหมุนคันในขณะตายได้แล้ว สงสัยวิญญาณว่าจะเฮี้ยนว่ะ ถึงจะมีบั๊กที่ถูกแก้ไปแล้ว แต่ก็มีบั๊กมากวนใจเพิ่มเช่นกัน เช่นปืนกล outpost นั้นมักจะซ้ำศพทำให้ปืนกลนั้นกระสุนหมดเร็วมากทำให้ outpost นั้นไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก ช่วงท้ายเกมที่เอาสะพานลง monster จะไปเกิดกันกระจุกทำให้เราปลอดภัยและเราจบเกมได้อย่างเดียวแทบไม่ต้องสู้ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่เร้าใจซะเลย คุณสามารถเดินไปกระตุ้น monster ที่อยู่ข้างนอกได้โดยการเดินไปยิงพวกมันหรือเดินเข้าไปใกล้พวกมัน โดยที่พวกมันจะเกิดกันกระจุกแบบนี้ และก็หมดแล้วกับอัปเดตสำหรับครั้งนี้ หากคุณชอบ Dead Rails และการอัปเดตในครั้งนี้นั้น สามารถแชร์ให้เพื่อนคุณเห็นได้ ถ้าคุณอยากให้ผมมาอัปเดตแบบนี้อีก ผมขอ 1,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ